ไปต่อกันที่แอนนาวรินทร์นะคะที่ได้ออกมาชี้แจงหลังถูกเมาส์หนักเลยนะคะว่าเธอได้ยัดเงินเพื่อให้ได้เดินแบบที่ปารีสนะคะพร้อมกับถือโอกาสเคลียร์ดราม่านะคะกับเรื่องที่ได้นำเสื้อผ้าของเพื่อนสนิทอย่างแตงโมภัทรธิดามาขายในไลฟ์สดอีกด้วยค่ะ แม้จะเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจนะคะเมื่อแอนนาวรินทร์เป็นคนไทยที่มีโอกาสได้ไปเฉิดฉายบนรันเวย์แฟชั่นโชว์ของโทนี่วอร์ดที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส แต่ก็ไม่วายค่ะถูกกระแสเมาส์หนักว่าเธอเนี่ยยัดเงินเพื่อให้ได้เดินแบบนะคะล่าสุดเธอก็ได้ออกมาเคลียร์ชัดแล้วละค่ะว่าไม่ได้ยัดเงิน และที่ได้ไปเดินแบบมาจากที่ตนได้จ้างเอเจนซี่หลักแสนบาทต่อเดือน เพื่อให้หางานให้พร้อมใช้ความสามารถของตนเองที่ต้องไป cast งานถึง2รอบจนได้งานนี้ค่ะทั้งนี้เธอยังถือโอกาสเคลียร์ประเด็นดราม่านะคะหลังถูกกล่าวหาว่าได้นำเสื้อผ้าของเพื่อนสนิทอย่างแตงโมที่ได้เสียชีวิตไปแล้วมาหากิน ซึ่งเจ้าตัวบอกเหตุผลที่ได้นำมาขายนะคะเพราะว่าทางคุณแม่จะเคลียร์บ้านและรายได้จะนำไปทำบุญทั้งหมดผ่านทางคุณแม่ของแตงโมไปฟังเสียงแอนนากันเลยค่ะ
ก็ยอมรับเลยนะคะว่าแอนนาเนี่ยไม่ได้จ่ายเงิน แต่ที่จะยอมรับในวันนี้และพูดที่เดียวที่แรกก็คือแอนนามีเอเจนซี่พูดแบบไม่อายเลยนะ ที่เดินแบบไปอ่ะยังไม่พอค่าตั๋วเลยที่ได้ตังมา แต่คืออย่ามองว่าเป็นเรื่องเงินมองว่าเป็นความเป็น LGBT อ่ะกับโอกุตูอ่ะมันยังไม่เคยมีใครทำได้นะคะเราอาจจะไม่ใช่คนไทยคนแรก แต่เราคือ LGBT คนแรกที่ไปแสดงศักยภาพ ล่าสุดไปเอาเสื้อผ้าโมมาขาย ก็ทัวร์ลงอีกต้องเล่าอย่างนี้นะคะว่าบ้านโมตอนนี้มีสองหลัง คุณแม่โอนกรรมสิทธิ์เป็นชื่อคุณแม่เรียบร้อยแล้ว แล้วคุณแม่เขาจะคลีนบ้าน แล้วเขาเองเนี่ยเขาก็ไม่มีที่เก็บเสื้อผ้า ปกติเวลาโมอยู่เนี่ยโมเขาชอบเอาเสื้อผ้าไปขาย แล้วก็เงินไปทำบุญ เราก็เลยบอกว่างั้นเอาเงินไปทำบุญไหมแม่ แม่บอกโอเค